สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการวาดเส้นพื้นฐานกับคุณครูเบลนะครับนักเรียนนักเรียนหลายคนอาจจะเคย รู้จักเส้นไปบ้างแล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ใหม่พร้อมกัน แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่พร้อมกันที่จะ ใช้เส้นนำไปเป็นรูปภาพต่างๆ ว่าจะใช้เส้นอะไรได้บ้าง หรือจะสามารถทำยังไงได้บ้างให้เกิดเป็นรูปต่างๆนะครับนักเรียน อันดับแรกนักเรียนต้องรู้จักเรื่องเส้นก่อนนะครับ เรื่องเส้นนี่ก็คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับเรียนที่จะเรียนจะวาดรูปได้ ก็ต้องรู้จักเส้นอ่าเส้นอันดับแรกบางคนยังไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวเรามารู้ก่อนนะครับว่าเส้นแรกที่เราจะใช้มีเส้นอะไรบ้างอ่า เส้นแรกอย่างเช่นเราจะใช้เส้น เส้นตรงอ่าตัวนี้จะเป็นเส้นตรงในแนวเฉียงอ่า อาจจะใช้เส้นตรงในแนวนอน อ่าหรือว่าจะใช้เส้นโค้ง เส้นโค้งก็จะทำให้เกิดความรู้สึกที่นุ่มนวล หรืออาจจะมีเส้นหยักแบบนี้ พอเราเรียนรู้ได้เรื่องเส้นรู้จักเส้นต่างๆแล้วครับนักเรียนเราจะนำเส้นต่างๆเนี้ยมาประกอบกันดู อย่างเช่นเราจะใช้เส้นตรงในแนวตั้ง กับเส้นตรงในแนวนอน มาประกอบกันนะครับเด็กๆ ก็จะกลายเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยม หรือว่าจะใช้เป็น เส้นวงกลม เส้นวงกลม แต่ถ้าจะให้ลึกกว่านั้นถ้านักเรียนอยากให้มีมีระยะหรือมี มี เขาเรียกว่ามีมิติมากกว่านั้นนักเรียนอาจจะ สร้างมิติด้วยการใช้สีอ่าอย่างเช่นอย่างเช่นเราอาจจะ วาด เส้น สี่เหลี่ยมอ่า วาดมาอย่างนี้ก่อนนะครับนักเรียนถ้านักเรียนอยากให้ได้ระยะหรือเกิดมิตินักเรียนก็สามารถ สร้างขึ้นมาให้เป็นรูปกล่องแบบนี้ โดยการลงสีให้เกิดมิติโดยการไล่สีนะในนักเรียน สีเนี่ยน้ำหนักหรือแสงเงาจะทำให้เกิดความลึกความตื้นความหนาความบางนะครับนักเรียน จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ อาจจะเช่นวงกลม อ่า วงกลมเราก็อาจจะได้สีของวงกลม ให้วงกลมดูมีมิติมากขึ้น ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนักเรียนอ่าต่อไปเราจะนำเส้นต่างๆมาประกอบรวมกันให้เป็นรูปร่างหรือสิ่งที่นักเรียนพบเจอหรือเห็นในชีวิตประจำวันอย่างเช่นนักเรียนอยากวาดต้นไม้อ่าหลายคนหรือทั่วไปเลยเกือบทุกคนเลยอาจจะวาดต้นไม้โดยการที่ไม่รู้ว่าจะวาดยังไงอาจจะวาดขึ้นมาเป็นอย่างนี้ ได้ไหมครับนักเรียน ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า จะยังไม่ค่อยถูกต้องตามหลักจริงๆนะครับนักเรียนถ้าตามหลักจริงๆมันจะเป็นการใช้รูปร่างรูปทรงที่เรียนเรียนมามาประกอบกันให้เป็นต้นไม้อ่าอย่างเช่นเราจะวาดต้นไม้ อ่าเราจะทำยังไง เราอาจจะวาดเป็นวงกลม วงกลมก่อนเลย และใช้เส้นสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับนักเรียน สร้างเป็นแบบนี้อ่า พอมองออกยังครับเรียนว่าจะเป็นต้นไม้ได้ยังไงอ่าจะเป็นต้นไม้เราจะใช้เส้นที่เป็นรูปอิสระ มาวาดให้เป็นต้นไม้ อ่า ก็ตาม อยากให้ตาม วงกลมเส้นข้างในของเราเลยนะครับนักเรียนอ่า ก็จะได้เป็นต้นไม้อ่าหรือถ้าจะให้ลึกกว่านั้นอาจจะลงรายละเอียดมากกว่านั้น อ่า เราอาจจะ มีเส้น วงรีอ่ามีวงรี ทับกันอยู่ แล้วก็ใช้สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า อ่า ใช้หยักตามอ่าเพิ่มรายละเอียดตัวนี้เด็กโตก็สามารถทำได้นะครับนักเรียน อ่า ต้นไม้อาจจะใส่เป็นรูปร่าง ทีนี้ขั้นตอนการลงสีเพื่อให้เกิด มิติหรือว่า เหมือนของจริงขึ้นมา สำหรับเด็กในวัยอนุบาลหรือในวัยประถมนะครับนักเรียน ครูเบลจะไม่เน้น การใช้สีที่เป็น จริงตามที่ตาเราเห็น หลายคนหรือทุกคนเลยอาจจะวาดต้นไม้ออกมาเป็นสีเขียวถามว่าจำเป็นต้องเป็นสีเขียวไหมก็ไม่จำเป็นนะครับเรียนเราอาจจะใช้สีอื่นเพื่อให้งานศิลปะของเรามีสีสันแล้วก็สนุกขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่าการระบายสีตามจินตนาการนะครับนักเรียนตรงนี้ สีแดงได้ไหมบางคนชอบสีแดงด้วยอาจจะใช้สีแดงด้วย เมื่อนักเรียนสร้างสรรค์งานเสร็จนักเรียนก็จะเห็นว่างานของนักเรียนเป็นงานที่มีสีสันมีความสนุกมีชีวิตชีวา ครูเบลบอกแล้วว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องระบายสีต้นไม้ให้เหมือนจริง ที่เป็นสีเขียวเหมือนจริงก็ได้นะครับเราสามารถใช้สีอื่นมาระบายสีต้นไม้เพื่อให้เกิดความสนุกในงานศิลปะเพื่อนักเรียนจะได้มีความสนุกมีตื่นเต้นนะคะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวครูเบลก็จะฝากเนี่ยนะครับเรียนเราไป ทำดูทำตามที่บ้านดูว่าทำได้ไหมอ่าเริ่มจากเส้นก่อนเลยเนี่ยเริ่มจากวาดเส้นก่อนและนำเส้นต่างๆมาประกอบรวมกันให้เป็นรูปร่างแล้วก็ระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวยังไง ครั้งหน้าครูเบลมีเรื่องอะไรที่จะมาสอนหรือมีบทเรียนอะไรที่จะมาให้นักเรียนสนุกทำตามก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเด็กๆ